เป็นเพราะเธอสินะ พวกนี้ถึงขี้เกียจที่เธอขาย10 บาทให้พวกคนงาน อยากสร้างภาพหรือว่าอยากทำคอนเทนต์ เธอขายของถูกเกินไป ฉันไม่อนุญาตให้เธอขายของที่นี่ You know. <laughs>
ทำไมได้แค่นี้ล่ะครับผู้จัดการ
นั่นสิคะ ได้แค่นี้พวกเราจะไปพอกินพอใช้อะไรล่ะคะ
ที่ได้น้อย เพราะพวกแกไม่ขยันไง ทำงานมากี่ชาติแล้วไม่เสร็จสักที
ที่ไม่เสร็จ เพราะว่าคนงานทยอยกันลาออก เพราะว่าผู้จัดการไม่ยอมจ่ายเงินให้ครบนี่คะ
เงียบไปเลยยายวา อย่าพูดถึงคนเห็นแก่เงินพวกนั้นที่ฉันได้ยินอีก ถ้าพวกเธออยากได้เงินเพิ่ม วันนี้ก็อยู่ทำโอทีซะ ช่วยกันเก็บงานให้เสร็จ you know.
ได้เงินแค่นี้ พวกเราก็ต้องอยู่ทำโบต่อสินะ
นั่นน่ะสิ แผนฉลองหมูกระทะของพวกเราคงต้องล่มแล้วแหละ
ไม่เห็นต้องล่มเลย ฉันก็อยากกิน
แต่ราคามันแพงนะ พวกเราต้องประหยัดเงิน
ราคาถูกก็มี ถึงฉันเพิ่งจะมาทำที่ไซต์งานนี้วันแรก แต่ฉันก็รู้จักร้านหมูกระทะอร่อยอร่อยราคาดีอยู่นะ เอางี้ เดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง คิดซะว่าน้ำใจจากเพื่อนใหม่
จริงเหรอ
จริงสิ ไป ตามฉันมาเลย
ยก
หึ
ทำไมแกพกเงินเยอะจังอะ
ไม่ใช่ของฉันน่ะ แฟนฝากไว้ ไปไปไปร้านหมูกระทะกันเถอะ
รอแป๊บนะ
จ้า
จ้า
นี่จ้ะของพ่อหนุ่ม2แก้ว
ขอบคุณครับ
บาสน้ำจิ้ม
กิน3แก้วเลยเหรอวะ
ก็หิวอ่ะ อร่อย แม่คะ หนูเพิ่งเคยเห็นหมูกระทะ10 บาทแบบนี้นะเนี่ย ขายได้กำไรบ้างไหมจ๊ะ
กำไรมันไม่สำคัญเท่ากับเห็นทุกคนกินอิ่มหลังเลิกงานมาเหนื่อยๆหรอกจ้ะ
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าแม่ค้าใจดี กินเลยกินเลย
แม่ค้าหนูเอาอีก2จ้ะ
ผมขออีก3ครับ
ได้เลยจ้า อ่ะนี่จ้ะ
ขอบใจนะจ๊ะแม่ค้าที่ทำให้พวกเราได้กินอิ่มในราคาสบายกระเป๋าพอกินอิ่มพวกเราก็จะได้มีแรงไปทำงานต่อในวันพรุ่งนี้ แล้วโครงการก็จะได้เสร็จตามกำหนดของผู้จัดการ
ทำไมไม่ไปทำงาน พวกเธอต้องทำโอทีไม่ใช่เหรอ
พวกเราตัดสินใจไม่ทำโอทีค่ะ พวกเราอยากพัก
พักเหรอ พักแล้วพวกเธอมีเงินพอกินพอใช้ไหม
มีสิคะ
หมูกระทะ10 บาท ราคานี้จริงเหรอ
ค่ะ ราคานี้จริงๆ
อ๋อ เป็นเพราะเธอสินะ พวกนี้ถึงขี้เกียจ
คุณพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ที่เขาไม่ทำโอทีก็เป็นสิทธิ์ของพวกเขา
อ๋อเหรอ นี่เธอ ฉันถามจริงๆ ที่เธอขาย10 บาทให้พวกคนงาน อยากสร้างภาพหรือว่าอยากทำคอนเทนต์ เอาเถอะ ฉันแค่ถามเฉยๆ ไม่ได้ต้องการคำตอบ ฉันเป็นผู้จัดการของไซต์งานในโครงการนี้ ฉันมีหน้าที่ควบคุมดูแลบริเวณที่เธอขายของอยู่ เธอขายของถูกเกินไป ฉันไม่อนุญาตให้เธอขายของที่นี่ พวกเธอรีบไปที่ไซต์งานเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าใครไม่ไปตอนนี้ ฉันจะไม่จ้างงานอีกต่อไป
ไปโยก
ถ้ามีปัญหาก็ตามมาที่ไซต์งาน you know <laughs> ฉันขอสั่งห้ามทุกคน ไม่ให้ไปซื้อของยายแม่ค้าคนนั้นอีกเด็ดขาด
ทำไมล่ะครับ
นั่นสิคะ แม่ค้าคนนั้นเอาของถูกมาขายให้พวกเราก็ดีอยู่แล้วนี่คะ
ถูกเกินไปก็ไม่ดี ไม่มีคุณภาพ ฉันจะบอกอะไรให้นะ แม่ค้าคนนั้นทำดีกับพวกเธอ ก็หวังผลประโยชน์จากพวกเธอนั่นแหละ
ไม่จริงค่ะคุณผู้จัดการ
ใช่ค่ะ แม่ค้าเขาหวังดีกับคนงาน แต่คุณไม่แน่
นี่ ยายเด็กใหม่เงียบไปเลยนะ
ที่ฉันขายหมูกระทะ10 บาท เพราะฉันหวังให้คนงานได้กินอิ่มในราคาถูก แต่คุณ ให้ลูกน้องทำโอทีเพิ่ม เพื่อหวังให้ตัวเองไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องงานก่อสร้าง ของโครงการที่เสร็จไม่ทันกำหนด
เป็นถึงหัวหน้าคน แต่เอาเปรียบลูกน้อง ใช้ไม่ได้เลยนะคะ
เรื่องนี้ฉันไม่ได้บอกใคร พวกแกรู้ได้ยังไง
วันนั้นฉันเห็นเธอมีเงินเยอะมาก แถมยังใจดีชอบเลี้ยงพวกเราอีก อย่าบอกนะว่าเธอ เป็นเจ้าของโครงการ
ไม่ใช่ฉันหรอก
ถ้าไม่ใช่เธอ งั้นก็ต้องเป็น
ใช่ ฉันเอง
เฮ้ยคุณอะไรเนี่ย คุณ อะไรนะคะ คุณจะให้ฉันทำแบบนั้นจริงๆหรอ
ใช่ค่ะ ฉันอยากให้คุณเป็นสายให้ฉัน เก็บหลักฐานทั้งหมด
แล้วทำไมคุณไม่ไปทำเองล่ะคะ คุณเป็นถึงเจ้าของโครงการ
ฉันว่าเป็นคุณดีกว่าค่ะ นะคะ ถือว่าช่วยฉัน แล้วช่วยคนงานที่โดนเอาเปรียบด้วย
แล้วฉันต้องทำอะไรบ้างคะ
ท่านเจ้าของโครงการมาเองเลยเหรอคะเนี่ย ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
คนที่คุณควรขอโทษที่สุด ก็คือพวกเขาค่ะ เพราะหยาดเหงื่อทุกเม็ดของพวกเขาทำเพื่อครอบครัว คุณอย่าเอาความเห็นแก่ตัวของคุณมาทำร้ายใครเลยค่ะ
ฉันขอโทษนะทุกคน ฉันจะชดใช้ให้ทั้งหมดเลย ฉันผิดไปแล้ว
จริงๆ ถ้าผู้จัดการบอกพวกเราตรงๆ พวกเราก็พร้อมช่วยอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ ถ้าผู้จัดการคิดได้ พวกเราก็พร้อมจะช่วยทำให้โครงการเสร็จทันกำหนด
ส่วนค่าจ้างค่อยจ่ายให้พวกเราตอนผู้จัดการหามาได้ก็ได้ค่ะ
ฉันขอบใจพวกเธอมากๆเลยนะ ที่ให้อภัยฉัน ขอบใจมากจริงๆ
ไม่เป็นไรครับผู้จัดการ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีก